ได้เวลามาต้อนรับทางออนไลน์ด้วยนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ หน้าเพจของ Sunshine Radio Thailand นะครับ วันนี้เราไลฟ์กันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษไงที่มาพร้อมกับเพลงแบบซึ้งๆมาเลยนะครับ ต้อนรับน้องเพนดีกว่าในบ่ายนี้ สวัสดีครับเพนครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สดใสแต่เพลงซึ้งเศร้ามากเลยใช่ไหม เอ
ใช่
อ นะครับ เพลงใหม่เพลงนี้ตั้งแต่ปล่อยมาก็กระแสดีมากเนาะทั้งแบบตัวเพลงด้วยมิวสิกวิดีโอก็ด้วยถูกป่ะ
ใช่ค่ะก็
เออ
เพลงไม่กี่เพลงที่เพนได้มีโอกาสแสดง เอ็ม วี เองด้วยค่ะ กระแสตอบรับก็เลยดี
แล้ว inner ที่เล่นก็คือที่สุดมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่ระดับกันไปกันละกันนี่คือเพลงชื่อว่าอ่านใจหรือว่า Never Mind ถูกไหม นะครับ ถามก่อนเลยเนื้อหาเพลงนี้มาจากใครทำไมแบบว่าได้ inspire มาได้ดีขนาดนี้
ต้องเกริ่นก่อนค่ะว่าส่วนตัวเพนเป็นคนที่ชอบเสพเพลงแบบที่มีความเป็นผู้แพ้ มีความเป็น
คร
loser นิดันึงค่ะเนื้อหา
บ ครับ
ทีนี้ เพนก็เลยให้โจทย์นี้ไปกับพี่เพียวคณิน แล้วพี่เพียวก็แต่งลงเป็นเพลงอ่านใจเลย
ครับ แล้วตอนที่เขาได้โจทย์ไปเขารู้สึกแบบมีอะไรถามกลับมาหาเราไหมว่าแบบว่าทำไมแบบต้องเศร้าเบอร์นี้ทำไมต้องแบบอยากถ่ายทอดอารมณ์อย่างนี้ละเพนอะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบถามถึงไหม
จริงๆจริงๆมี มีการคุยกันค่ะ แต่ว่าก็เป็นคุยกันแบบออนไลน์ใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อ
หนูก็แค่เล่าว่าแบบ ด้วยความที่ก่อนหน้านี้เพนเคยทำช่อง YouTube ใช่ไหมคะ ที่เป็น cover ดีดกีตาร์ร้องเพลง
ครับ
แล้ว
ครับ
หลายๆเพลงที่เพน cover ก็เป็นเพลงที่มีเนื้อหาประมาณนี้ พี่เพียวก็บอกว่า
อ๋อ
ตามมาก่อนหน้านี้อยู่ด้วยในช่อง YouTube ก็เลยคิดว่าน่าจะแบบว่าเข้าใจสิ่งที่ต้องการ
ครับ คุณเพียวคณินก็เลยบอกว่านี่แหละตัวเพนถูกแล้ว <laughs> ถูกต้องเลยนี่คือเพนเลยก็เลยจัดให้อะแต่จังหวะที่เขาแบบกลับไปเขียนมาก็ใช้เวลาในการไปเขียนนานไหมอะก่อนจะเอามาแบบให้เราได้ดูว่านี่คืออ่านใจ
<chuckles>
Never Mind อะครับ
จำได้ว่าไม่นานมากนะคะ น่าจะประมาณแบบ
ครับ
เดือนค่ะ
เดือนหนึ่งเหรอ
ใช่
นานนะสำหรับคนรอ
<chuckles>
<laughs> เออมันละตอนที่เขา
เออหนู หนูเคยนาน
ครับจังหวะที่เขาเอามาให้ดูมันมีจังหวะแบบมาเรื่อยๆไหมหรือว่าอยู่ๆคือก็คือมาเลยเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่คืออ่านใจ Never Mind เลย
จริงๆมีอีกเพลงหนึ่งค่ะ ก่อนหน้าอ่านใจ
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อก็คือมันมาแบบนั้นแต่ว่าเราก็จบกันที่อ่านใจ
ใช่ค่ะ
เออทำไมเราถึงเลือกแล้วก็จบที่ว่าเอาอ่านใจแล้วกันในการแบบทำต่อ
จริงๆตอนแรกอะค่ะหนูฟังตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าแบบทำนองมันจะเข้ากับเราไหมแต่ว่าเจอประโยคนึงค่ะเป็นประโยคสุดท้ายในที่สุด
ครับ ครับ ครับ
เอ่อที่ร้องว่าเออเออขอทวนแป๊บนึงนะคะ
ได้ได้ได้เพราะเพลงมันยาวมาก <laughs> เพลงมันสี่นาที <laughs> เออ ก็เลยอาจจะนึกไม่ออก
อ้อ
เออ
จะมีสักครั้งบ้างไหมที่เธอเห็นฉันสำคัญปล่อยให้ฉันวิ่งตามเธอทั้งที่ไม่มีเธอยืนอยู่บนเส้นชัย
เออ โอ้ย
คือรู้สึกว่าแบบ
ถึงอยู่ตรงเส้นชัยแล้วก็ไม่เจอเธออยู่ดีอ่ะ
ใช่รู้สึกว่ายังไม่เคยเจอแบบ
เออ ประโยคนี้
ประโยคแบบนี้ในเพลง
โอ้ น้องมันเลยทัดใจเราใช่ไหม แล้วถามพี่เพียวไหมว่าเขาไปได้ inspire เป็น inner จากอะไรมาถึงมาเขียนได้ขนาดนี้อะได้ถามเขาไหม
หนูหนูก็ลืมถามเลยค่ะ
โอ้นะครับ ซึ่งก็พี่เพียวก็เขียนมาได้ตรงใจเราเหลือเกิน ณวันที่รู้ว่าต้องถ่ายทอดเพลงนี้ได้แบบ feedback และคุยยังไงกับพี่เพียวบ้างที่แบบว่ากำลังจะได้ทำเพลงนี้เต็มๆสักครั้งแล้วกับอ่านใจเนี่ย
เออจริงๆหลังจากที่ได้รับเพลงมาใช่ไหมคะก็มี feedback ว่าแบบว่าทางทีมแล้วก็เพนเองก็ชอบมากค่ะกับเพลงนี้ค่ะก็เลยแบบเอาเลยไม่แก้อะไรเลยค่ะแต่ว่ามีตรงที่แบบต้องการท่อนแรปค่ะต้องการแบบว่าพื้นที่เว้นว่างให้ไปหาคนฟี
ครับ อือหือ ครับ เออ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 
แล้วก็เป็นที่มาของพี่แซมแบล็กในเพลงนี้ค่ะ
ครับ เก๋มาก จุดนี้ก็คือให้แซมแบล็กมาพูดอีกประโยคหลายๆประโยคที่อยากจะพูดเหลือเกิน อยากจะพลั่งพลูเหลือเกินถูกปะแต่เป็นแซมแบล็กมาพูดให้ มาร้องให้นั่นเองตรงนั้นนะครับ แต่ตรงแซมแบล็กเนี่ยมันมีจังหวะเนี้ยเว้นไว้ก่อนไหมตอนที่ทำหรือว่ามันเพิ่งจะมาคิดพร้อมกันว่าควรจะมีแซมแบล็กมาเติมเต็มตรงส่วนนี้อะครับ
จริงๆตั้งแต่แรกเลยค่ะเพลงนี้รู้สึกว่าควร
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะเป็นเพลงอ่านใจนะคะก็รู้สึกว่าเพลงนี้เพลงที่กำลังจะปล่อยมาใหม่
ครับ ครับ
อยากจะเป็นเพลงที่มีคน feat ค่ะแต่ตอนแรกก็ยังนึกไม่ออกว่าจะเป็นใครค่ะก็มีการเสนอชื่อกันไปมาในทางทีม
อ๋อ ครับ จบที่แซมแบล็ก
ใช่ค่ะด้วยคิวด้วยแล้วก็พอแบบ
ครับ
สิได้ไปฟังเสียงเขาจริงๆอะค่ะก็รู้สึกว่าเสียงเขามันแบบลงตัวมากกับเพลงเศร้าอะค่ะแล้วก็ลงตัวกับเสียง
เออเนาะ ไปด้วยกันได้แบบสุดๆนะครับ แต่ตอนจังหวะที่แบบว่าไปดีลกับคุณแซมแบล็กเขาเป็นไงบ้างอ่ะ ได้มีโอกาสได้คุยกันนอกรอบก่อนหน้าก่อนจะได้ทำอ่านใจด้วยกันเขาเป็นไงบ้างอยากร่วมงานอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเพนเคยฟังเพลงไม่ยินดีของเขาค่ะแบบ
เออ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 
เมื่อแบบนานมากแล้วแล้วตอนนั้นก็ชอบมากแต่ไม่เคยมีโอกาสแบบได้รู้จักกันมาก่อนค่ะจนได้ทำเพลงนี้ก็ตอนอัดก็ยังไม่ได้เจอกันนะคะได้เจอกันอีกทีตอนถ่ายทำ
ครับ อืม ครับ
เอ็ม วี
อ๋อ อัดแยกกัน นะครับ ในส่วนของแซมแบล็กนี่คือเขาไปแต่งมาเติมให้เราถูกไหม
ใช่ค่ะ เขาไปแต่งเองเสร็จสรรพ แล้วก็ส่งมาแบบว่าตั้งแต่แรกเลยค่ะ แบบ เอ่อ ใช้เวลาแป๊บเดียวมาก ๆ ในการแต่ง แล้วก็ส่งมาฉบับเต็มเลย แล้วก็หลังจากนั้นไม่มีการแก้ไขอีกเลย
ครับ หุยเก๋มากเลยอ่ะ ตอนที่แบบเราได้ยินได้ฟังตอนนั้นที่แบบมันเสร็จแล้วก็ส่งมาให้เราได้ฟังเป็นไงบ้างอ่ะมันลงตัวขนาดนั้นน่ะ
รู้สึกได้เลยค่ะว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจมาก
ครับ
ๆ ค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกได้ถึงความตั้งใจของเขาในเพลงนี้
ครับ
ก็ดีใจมาก
เนาะ
ๆ ค่ะ คนที่เราร่วมงานด้วยตั้งใจกับผลงานเรา
นะครับเพลงนี้ตอนที่เราได้ไปแบบบันทึกเสียงในห้องอัดเป็นไงบ้างอะตอนนั้นเราอินขนาดไหนแล้วแบบคิดถึงเรื่องอะไรอยู่กับการที่จะถ่ายทอดความรู้สึกที่อ่านใจแบบเนี้ยครับ
ตอนนั้นหนูคิดว่าแบบชอบใครสักคนหนึ่งมาก ๆ แต่ว่า
อืมอืมอืม
เขาไม่มีวี่แววเลยที่จะชอบเรา
อุ้ย เห็น <laughs> ประโยคนี้น่าจะโดนใจคุณผู้ฟังเยอะมากหลายคนไปเลยว่าแบบมันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ เนาะเออรู้สึกแต่รู้สึกอยู่คนเดียวว่าอ่านใจเขาไม่ออกอ่ะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
เออนะครับอ่ะก็เลยเป็นที่มาของแบบความรู้สึกที่ไปใส่อารมณ์แล้วก็ร้องออกมาแบบนี้นะครับทำไมเพนชอบร้องเพลงเศร้าอ่ะ
<chuckles> จริง ๆ หนู หนูก็ไม่ได้ชอบร้องนะคะ
เออ
แต่ว่าด้วยเสียงด้วย ด้วยแบบว่ามูด
เออเออเออ
มันเข้ากับเพลงเศร้าอะค่ะ
มันก็เลยทำให้แบบเวลาคนฟังก็อินไปกับเราด้วยเนาะนะครับอันใน
ใช่
part ของคนที่เขาได้ฟังครั้งแรกเป็นไงบ้างเขา feedback กลับมาหาเพนยังไงบ้างครับ
ก็หลาย ๆ คนรู้สึกว่าแบบเพลงเพราะค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าเสียงเข้ากับ
อืม
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่า เพราะว่าชอบเพลงมาก ๆ ค่ะ เพลงเพราะ
ครับ จริงแล้วก็เนื้อหาที่เพนบอกเลยภาษามันสวยด้วยเนาะการเล่าเรื่องผ่านตัวนักตัวอักษรเพลงนี้มันดีมากๆเลยนะครับใน เอ็ม วี ก็เช่นเดียวกัน เอ็ม วี นี้ก็ไม่ธรรมดาเพนบอกไปตอนต้นแล้วว่าเพนเป็น คนที่เล่น เอ็ม วี เพลงนี้นะครับในไม่กี่เพลงก็จะมีโอกาสได้เล่นแบบนี้แต่เพลงนี้ inner ก็คือปล่อยไปเต็มๆเลยใส่กันกับ อีกคนนึงอย่างเต็มที่มากก็เราจะเฉลยเลยว่าเป็น เอ็ม วี แนวไหนอยู่พอดีเดี๋ยวให้เพนเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเส้นเรื่องจริงเราเป็นใครคิดขึ้นมาว่าอยากจะให้มันเป็นแบบนี้เล่าแบบนี้อะครับ
ได้ค่ะ ก็สำหรับ เอ็ม วี เพลงอ่านใจนะคะ ที่ตอนนี้ก็โพสต์ลงไปแล้วใน
ครับ
YouTube ค่ะ ก็
ครับ
เป็น เอ็ม วี Girl Love ค่ะ ได้ไอเดีย
ครับใช่
มาจากพี่เกมค่ะ เป็นพี่ผู้กำกับ เอ็ม วี ค่ะ เขาก็เสนอมาเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าอยากจะให้เป็นเพื่อนสนิทสองคนที่คนหนึ่งแอบรักกัน
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปแคสงานเรื่องเดียวกัน
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะต้องมาเวิร์กช็อปกัน
ครับ
ซึ่งระหว่างเวิร์กช็อปเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่พอดีเลยที่คนหนึ่งอยากจะก้าวข้ามเส้นความเป็นเพื่อนไป แต่อีกคนหนึ่งก็ให้ไม่ได้จริงๆ
เห็นไหม คุณผู้ฟังคุณผู้ชมแค่ฟังแค่เนี้ยว่าแบบเป็นแนว จี แอล เนาะก็แบบน่าจะอินมากๆอยากจะให้ทุกคนแบบไปดูนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากๆแล้วจังหวะแบบเวลาไป cast งานอะไรอย่างเงี้ยจะมีช่วง emotional ในการ cast งานมันจะมาเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเอามาเล่นกับ เอ็ม วี ไปเลยสุดๆนะคะตอนรู้ตอนนั้นเขามาเสนอ storyboard ก็เป็นอย่างนี้มาให้เราเห็นเลยใช่ไหมอะแบบว่าเราจะต้องเล่นแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์แบบนี้อะครับ
จริงๆแล้วเขาให้ตัวเลือกตัวเลือกมาหลาย way เลยค่ะว่า
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบมีหลายเหตุการณ์เลยค่ะทั้งเวิร์กช็อปทั้ง
ครับ
โอ้จำไม่ได้แล้วมีเป็นแบบร้านแผ่นเสียงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืมอืมนะครับแต่สุดท้ายก็จบที่ตัวนี้
แต่ว่าสุดท้ายก็ โอเคเนี่ย
อืมนะครับส่วนคนที่มาเล่นกับเราคือใครอะส่งอารมณ์กันดีมากๆเลยเพน
ชื่อว่าพี่แคทค่ะไม่เคยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยค่ะแต่ว่า
ครับ อ๋อ
ก็ให้แบบว่า ส่ง choice cast มาใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าคนนี้กับเราอ่ะน่าจะเคมีเข้ากันได้มากเลยเขาจินตนาการเห็นแบบ
ครับ
ภาพซีนที่อยู่ด้วยกันเรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบ เหมาะสมมากค่ะ
เป็นแบบนี้จะคลิกแบบนี้เออ
ก็เลยโอเคเชื่อเขาแล้วก็เลือก
นะครับคือคนดูก็ต้องรู้สึกไปกับ เนาะตัวละครด้วยซึ่งแบบทั้งคู่ไปด้วยกันได้แบบดีมากๆทุกคนคนดูก็จะเชื่อกับความความเป็นเป็นความรู้สึกที่แบบคิดจริงรักจริงอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหรือไป search ดูนะพิมพ์ชื่อเพลงแล้วก็อ่านใจ Never Mind ก็จะเจอมิวสิกวิดีโอเลยนะครับตั้งแต่ปล่อย เอ็ม วี ไปเชื่อว่าจะมี feedback อีกด้านหนึ่งอีกแบบหนึ่งเพราะว่าคนก็จะอินมากขึ้นกว่าเดิมเป็นไงบ้างครับ feedback ของมิวสิกวิดีโอครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่หลายคนพิมพ์แบบชมเรื่องการแสดงของเพนค่ะ
อืม ครับจริง
เพราะว่าก่อน ก่อนหน้านี้ตอนที่เพนแบบว่าบอกว่าจะเล่นเองใช่ไหมคะจริงๆทางทีมก็มีความแบบ
ครับ
concern นิดนึงเพราะว่ามันมีฉากที่จะต้องร้องไห้เยอะแล้วก็กลัวว่าแบบ
ครับ
เพนจะกดดันตัวเองเกินไปจนอาจจะแบบว่าทำไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็อยากลองดูสักครั้งค่ะก็เลยลองดูแล้วก็
challenge มาก
แบบใช่ค่ะถือว่าแบบ ทำออกมาได้โอเคเลยค่ะตามที่ต้องการไว้
แล้วตอนที่จะต้องร้องอ่ะเราจะต้องยังไงอ่ะให้มันออกมาได้ยังไงอ่ะน้ำตรงน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หนูก็แบบว่าก็บิวเลยค่ะว่าตัวเองชอบชอบเขามากๆค่ะแต่ว่า
ครับ
ทำไมเขาถึงไม่ไม่เคยจะชอบเรากลับเลยเราไม่ดีพอเราไม่โอเคตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็
หุยแต่มันก็หนักมากอืม ครับสมาธิต้องสูงมากเลย
เราก็ต้องขอบคุณพี่แคทด้วยค่ะเขาส่งอารมณ์มาได้ดีมากๆ
ครับ เออ วันนั้นก็คือน่าจะเป็นหนึ่งวันเต็มๆที่เราน่าจะ หนักเลยใช่ไหมอ่ะที่ต้องต้องเล่นกันขนาดนั้นน่ะ
หนักเลยค่ะเพราะว่าถึงแม้แบบซีนที่ไม่ได้รับหน้าเราแต่เราก็จะต้อง
เออ ครับ
ส่งอารมณ์ให้กันค่ะก็คือแบบร้องไห้หลายรอบมากๆ
อืมนะครับอ่ะฉะนั้นคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจนะ ด้วยการไปดู เอ็ม วี เยอะๆ ไปแชร์กันเยอะๆ ไปคอมเมนต์กันเยอะๆ ได้เลยนะครับเป็นความตั้งใจของเพนมากๆ แล้วก็ทีมผู้กำกับด้วยทีมนักแสดงด้วยเนาะที่แบบว่าเล่นด้วยกันแล้วก็น้องแคทด้วยนะครับทีนี้ plan ไปถึงเพลงต่อไปหรือยังครับว่าเพลงต่อไปนี้จะเป็นยังไงต่อจากนี้วางแนวแบบไหนยังไงต่อฮะ
จริงเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเข้าไปคุยกับทีมค่ะ เรื่อง เรื่องของว่าโปรเจกต์ใหม่ๆค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าตอนนี้เพลงเพลงที่มีอยู่ในคลังนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเพลงเศร้าอยู่
ครับ เศร้า เออนะครับเผื่อจะได้มีเซอร์ไพรส์เพลงแนวอื่นๆบ้างเนาะก็ไม่แน่ไม่รู้ต้องรอแบบเซอร์ไพรส์ต่อไปจากเพนนะครับแต่วันนี้หนึ่งเซอร์ไพรส์เลยก่อนที่เพนจะมาฝากช่องทางในการไปติดตามเพนกันเดี๋ยวให้เพนร้องสดให้เราฟังดีกว่าว่าอ่านใจ Never Mind แบบสักฮุกสดๆนี้เป็นอย่างไรโอเคไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยเพนนะครับพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะจริงๆ
<laughs> จะได้ฟังสดๆพร้อมกัน
จริงๆหนูมองหาเพราะว่าจริงๆหนูมีกีตาร์ด้วยค่ะ
แต่มาอยู่ตรงไหนเธอมันอยู่ไกลไหม
หนูต้อง ต้องต้องเดินไปเอาค่ะงั้นร้องสดแล้วกันค่ะ
ได้ได้ได้นั้นร้องสดสักฮุกหนึ่งเชิญเลยฮะเพนครับ
ลองอ่านใจเธอกี่ครั้งก็รู้อยู่แล้วเธอไม่รัก พยายามไม่ใช่กว่านี้ สุดท้ายเธอคงไม่ต้องการ จะมีสักครั้งบ้างไหมที่เธอเห็นฉันสำคัญ ปล่อยให้ฉันวิ่งตามเธอ ทั้งที่ไม่มีที่ยืนอยู่ที่เส้นชัย
เธอเหมาะกับเพลงซึ้งเพลงเศร้าซะจริงๆด้วยดูสิเนาะไม่ต้องบิ้วอะไรเยอะเลยแค่ขึ้นมาก็คือซึ้งตามเพนไปเลยนะคะเพราะมากเพลงนี้นะฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เพนฝากช่องทางในการติดตามแล้วก็ไปเจอกับเพนได้ที่ไหนได้บ้างเชิญเลยครับ
อืม ค่ะก็ขอฝากเพลงอ่านใจ Never Mind นะคะซิงเกิลล่าสุดจากเพนค่ะ ฟังได้ทุกช่องทาง streaming platform แล้วก็ดู เอ็ม วี ได้ใน YouTube นะคะ search Never Mind อ่านใจได้เลยค่ะ แล้วก็ขอฝากเพนแล้วก็ผลงานที่จะตามมาด้วยนะคะ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียชื่อเพนค่ะ P A I I N N E
นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวเซอร์ไพรส์หน้าแวะมาเจอกันอีกนะเพนนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับเพน